สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางจากค่ายนอกกระแสนะครับตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าวัดดวงนะครับจากค่าย TSK นะครับซึ่งเป็น FC ของน้าหนวดเองนะครับแล้วก็ส่งมาให้น้าหนวดได้รีวิวนั่นเองขอบคุณมากๆเลยน้าหนวดจัดให้ครับมาเริ่มที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ออกแบบแพ็กเกจมาสวยนะน้าหนวดชอบนะมันออกแนวลายกราฟิกเหมือนกายจะเป็นลายพรางอะไรสักอย่างด้วยนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือโลโก้นะครับ TSK ของทางค่ายนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อรุ่นด้วยว่ารุ่นวัดดวงนั่นเองมาพร้อมกับสเปครายละเอียดที่แจ้งไว้ให้ทราบนะครับด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขนาดนะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดที่ประกอบกับตัวกบตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อครบถ้วนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการที่จะสื่อสารให้เข้าใจกับทางผู้บริโภคนั่นเองครับมาเริ่มที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้าวัดดวงเนี่ยนะครับก็เป็นกบยางแบบปกตินะครับพื้นฐานออกแบบจากทรงหยดน้ำนะครับเนื้อสัมผัสก็ค่อนข้างตึงนะบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างตึงเลยอาจจะแข็งไปสักนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็มีการออกแบบนะครับตัว body หรือตัวโมนเนี่ยนะครับให้เป็นจุดหลบหรือจุดกันสวะด้วยนั่นเองนะครับบริเวณใต้ท้องนะครับไม่ได้มีเขียนอะไรนะครับแต่ว่ามีการทำจุดกันปากฉีกไว้ด้านหน้าด้วยนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้นะและอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับเขาใช้ body นี่แหละนะครับก็คือการแกะโมนตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเป็นตัวหลบหรือว่าตัวกันสวะนั่นเองแต่ว่าแอบสงสัยนะครับแอบคิดไปเองหรือเปล่าว่าเนื้อมันตึงไปนิดนึงมันค่อนข้างแข็งไปนิดนึงนะครับต่อกันที่การเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะครับสเปคเจ้าตัวนี้นะครับน้ำหนักเซตไว้อยู่ที่ 7.5 กรัมอ่ะเราลองไปดูนะครับว่าน้ำหนักเซตไว้ 7.5 กรัมผ่านหรือเปล่านะครับอ่ะถือว่าอยู่ในสเปคเลยนะครับ 7.51 กรัมนะครับเป๊ะๆเลยนะครับมาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบการลอยน้ำนะครับตัวนี้สเปค 3.8 เซนติเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับก็เคืองๆนะบอกว่ามีโอกาสที่จะลอยแหละแต่ถ้ามันจมเนี่ยมันก็น่าจะจมแบบ balance นะครับนั่นคือความคิดของน้าหนวดนะครับอ่ะเราไปลองกันนะครับไปดูว่ามันลอยน้ำหรือว่าจมน้ำนะครับ เรียบร้อยมันจมน้ำนะครับแต่ว่าเป็นการจมแบบ balance นั่นเองนะครับฉะนั้นทุกคนก็สามารถจินตนาการได้แล้วนะครับว่าจะเล่นกับมันอย่างไรดีครับมาต่อกันที่การชั่งน้ำหนักแยกกันบ้างนะครับน้าหนวดแยกองค์ประกอบและ body กับตัวชุดห้องเครื่องนะครับไปดู body ก่อนนะครับว่าน้ำหนักของ body เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะออกมาอยู่ที่ 2.5 กรัมนั่นเองนะครับอันนี้คือตัว body นะครับต่อไปเรามาดูชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้ถือว่าโอเคเลยนะไปดูน้ำหนักกันก่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับประมาณ 5.02 นะครับ เดี๋ยวนะขยับนิดนึง 5.02 อ่ะโอเคนะครับ นี่คือน้ำหนัก body แล้วก็น้ำหนักของห้องเครื่องครับ มาต่อกันที่ตัว body นะครับ มาวัดขนาดกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ขนาดเซตไว้ 3.8 เซนติเมตรอ่ะน้าหนวดเซตเวอร์เนียเรียบร้อย 3.8 เซนติเมตรนี่เป๊ะๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นสเปคนะครับ หลังจากชุบนั่นเอง ความกว้างของตัว body นะครับ โดยประมาณอยู่ที่2เซนติเมตรนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความกว้าง ส่วนความสูงพื้นที่ใช้งานนะครับ โดยประมาณอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 เซนติเมตรนั่นเอง นี่ก็คือกว้างยาวสูงนะครับของ body สำหรับเจ้าวัดดวงครับ มาดูที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ชุดห้องเครื่องชุดนี้นะครับ ดูภายนอกโดยรวมก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่โอเคเลยนะครับ มีมาตรฐานเก็บงานได้ดีนะครับ ใช้โมเมนตัมด้านท้ายตะกั่วเนี่ยไปอยู่ตรงบริเวณตะขอเบ็ดด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์ 4 นะครับคล้องกับก้านเบ็ดนะครับ เบ็ดเบอร์ 1O นะครับ ตัวนี้นะหนูก็ลืมเช็คนะว่าเป็นค่ายไหนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ชุดท้ายนะครับเป็นลวดสแตนเลสนะครับ พับไปที่ตัวตะกั่วฟิวนะครับที่อยู่ห้องเครื่องด้านในแล้วก็ท่อหดนะครับต่อด้วยนะครับลูกหมุนเบอร์ 6 นะครับลูกหมุนเล็กนะแล้วก็ split ring ด้านท้ายแล้วก็ใบหลิวนะครับเป็นใบทรงใบไม้ เป็นใบเคาะแล้วก็ใบตีน้ำสร้างฟองนะครับโดยรวมนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้นะเป็นงานประกอบที่ค่อนข้างมีมาตรฐานเลย แล้วก็มีโมเมนตัมของการใช้งานค่อนข้างดีเลยครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดนะครับของเจ้าวัดดวงนะครับจากค่าย TSK นะครับโดยนาต้นนั่นเองนะครับสเปคทบทวนกันอีกครั้งนะครับขนาดนะครับ 3.8 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ 7.5 กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 1O นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปวันนี้ผิดพลาดประการใดลงไปนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยละกันนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้าวัดดวงต้องลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโครงการดีๆสายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด